เนี่ยเห็นหน้าเห็นตา ไม่ใช่เห็นหน้าเห็นตาแค่ผมนะ นี่คุณอุทัยอยู่นี่
สวัสดีครับ มีใครเข้ามาดูหรือยังเอ่ยยังศูนย์คนอยู่เลย
ใช่ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่จันทบุรีนะครับ แต่ก็สายอยู่หน่อยนะ
ตอนนี้เราจอดแวะอยู่ที่ปั๊มปตท
ระยอง
ไม่ใช่ระยองวังจันทร์
เอาเหรอ นี่ถึงจะถึงจันทร์แล้วเหรอเนี่ย
ใช่ที่แยกวังจันทร์
แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนก่อนครับคุณอุทัย
เราก็จะไปที่วัดเขาสุกิม
อืม
หลวงพ่อสมชาย
ที่นี่มีอะไร เขาจะเป็นแบบมีเหมือนบันไดเลื่อนใช่ไหมกระเช้า
ไม่ใช่บันไดเลื่อนกระเช้ากระเช้ากระเช้า
มีกระเช้าด้วยนะ เดี๋ยวพา แล้วก็ถ้าใครเดินขึ้นไปก็ได้ แล้วก็ข้างบนเขาน่าจะมีเป็นอะไรนะพ่อ
มีแบบสวยงามแหละ มีพระพุทธรูปมีอะไรต่ออะไร
ไม่เขามี
อ๋อมีโรงทาน
มีโรงทานด้วยครับ เดี๋ยวจะไปดูว่าวันนี้โรงทานจะอะไร น่าจะมีนะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดพอดีวันที่สามนะครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับผม
ทักทายกันได้เลยนะ นี่ทักทายกันได้เลย
ชัดชัดไหมมีเสียงเสียงชัดไหมบอกด้วยนะครับ
อ่า จ้า โอเค ตอนนี้ก็รออยู่ รอคนเข้าเซเว่นอยู่ นี่ อยู่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
ใครที่เข้ามาทักทายด้วยนะครับผม
วันนี้คุณอุทัยเขาจะไปเที่ยวจันทร์นะครับ วันนี้เราจะไปพักกันที่ที่ไหนนะ หาดเจ้าหลาว
หาดเจ้าหลาว
ครับผม
นี่นี่นี่ดูดูสาวๆออกมาจากเซเว่นได้ดูสาวออกมาจากเซเว่น
ป้าป้ามาแล้ว ป้าป้าออกมาจากเซเว่นแล้ว ออกกันมาแล้ววันนี้ป้าภัยนะครับ แล้วก็อีกสามท่านนะครับ อยู่ตรงนั้น
วันนี้วันนี้มาคบครอบครัวแม่ออกพ่อเปียกมาคบกันเลย
ใช่ครับ จริงๆมีป้าออนอีกคนนึง แต่ว่าออนวันนี้แกไปอยู่บ้านลูกสาวนะครับ
ใช่
อันนี้คุณแม่เขายังเคลียร์อะไรไม่เสร็จนะครับ ครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับผม ใครเคยไปเที่ยวเมืองจันทร์มาแล้วบ้างขอแนะนำหน่อยว่าไม่ควรพลาดจุดไหนนะ เราจะได้ลองดูนะครับ ว่ามีจุดไหนน่าจะแวะบ้างนะครับผม นี่ก็ว่าจะไปวัดเขาสุกีมแล้วก็วัดเขาบรรจบนะครับ เพราะว่าวัดนั้นจะเป็นวัดป่านะครับ ก็ว่าจะแวะไปนะ
ถ้ามีเวลาก็จะไปน้ำตกผิวด้วย
อ่าเดี๋ยวต้องดูเวลาแต่ดูแล้วน่าจะ น่าจะพรุ่งนี้
ใช่พรุ่งนี้
เดี๋ยวไปกะเพรา เดี๋ยวเราจะไปกินร้านกะเพรา กะเพราที่เป็นเหมือนเขาใส่อะไรมาก็ได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแวะไป
กะเพราวัดใจ
ใช่กะเพราวัดใจ พรุ่งนี้จะไปกินกะเพราวัดใจ แล้วก็ไปเดินตลาดน้ำจันทบูรณ์ ใครเคยไปเที่ยวจันทร์มีที่ไหนแนะนำที่แบบคนไม่ค่อยรู้จักหรือร้านอาหารน่ะ แนะนำมาได้เลยนะครับ
เอ๊ะไม่มีคอมเมนต์มั้งเลยคอมเมนต์ไม่ขึ้นหรือไง
อ่า ยังไม่มี
ขอบคุณสามสิบกว่าท่านนะครับผม
ยังไม่มีคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะครับที่ดูไลฟ์สดนะครับผม
The perfect time to do this.
อ่าคุณพ่อพูดหน่อย
ก็รอคอมเมนต์อยู่นะครับผมเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมไม่รู้ว่ามีเสียงเปล่าหรือชัดหรือเปล่า เริ่มมาแล้วครับเริ่มสะสมเสบียงแล้ว
อ่ะนี่ก็รอทุกคนขึ้นรถนะครับ อยู่ที่จันทร์แล้วจันทบุรีแล้วนะครับ
ตอนนี้รอกันขึ้นรถอยู่เนาะ
ใช่
ซื้อของเซเว่นยังไม่มาเลยขอบคุณสี่สี่ท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชม วันนี้เราอาจจะไลฟ์นานนิดนึงนะ อาจจะ
อ่า ลองฟิล์มบอกมาว่าจันทร์น่าเที่ยวอ๋อใช่ครับแต่ช่วงเนี้ย
ลองลอง
ฝนจะตกอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็วันนี้เราไปพักที่ที่หาดเจ้าหลาวซึ่งที่พักเขาบอกตอนเช้าเขาจะมีเป็นบุฟเฟ่ อาหารเช้าแล้วก็มีทุเรียนให้ด้วยนะครับ อ่า ดูไทยคุยไปเดี๋ยวจะขับรถแล้ว
ปล่อยให้ลูกหมาขับรถไปก่อนนะ นี่ก่อนโอเค โอเคก่อนแล้วกัน ขอบคุณสี่เก้าท่านนะครับผมที่เข้ามาชมกัน นี่ครับดูรอแม่ออขึ้นรถก่อนนะ
เปิดดิขึ้นมาตรงนี้พอ
แล้วน้ำแข็งใส่
นี่ครับกำลังเตรียมของข้างหลังกันขึ้นไม่ได้เลยเตรียมของข้างหลังกันอยู่เนาะ อ้าวมาแล้วใครเข้ามาก่อนเออมาแล้วบ่นบ่นเข้ามาก่อนเลยนี่ไอ้นี่ พ่อออนเอ้ยพ่อพร ไว้เยี่ยง
หมดยัง
นี่
ใส่กระแป๋งได้ไหม
นี่นี่ นี่พ่อพรปีนเข้าไปแล้วเนี่ย
ไม่ได้
เนี่ย ความวุ่นวายของครอบครัวเริ่มแล้วครับ นี่ตามด้วยแม่ออ
เอ้ย จะน้อยจะน้อยจะน้อย
นี่แม่ออนี่พ่อเอี้ยงขึ้นมาแล้ว
อ้าวดันดิ
เอาลงอีกหน่อยมาตั้งไปเปล่า
พอแล้ว
เลี่ยงยกยกนั่นขึ้นไอ้ดำๆอ่ะ
ยกอีกหน่อยนึงไหนดำไหนระวังระวัง
ยกดำๆขึ้น ดำๆข้างข้างโต๊ะไม่ใช่ดำๆข้างโต๊ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่เอา
พอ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 
ไม่ใช่
เราจะเลื่อน
พอแล้ว
เดินเดินหน้าใหม่เดินหน้าอีกหน่อย เอาเดินหน้าคุย
เย
อะไรก็ไม่รู้เว้ย
้ เออ
นี่ไง
เออแค่นี้แหละ
อ้าว
โอเค
เดินทางต่อแล้วนะครับ
ครับผ
หลายชั่วโมงหลายยามแล้ว
ม เยี่ยมย่อย
กล้องถ่ายไปถ่ายมาเลย มืดๆหน่อย
บ้านที่ไทย
อะไร โอ้ย อะไร ตกใจ
เอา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 หมากัดเข้าในกล้องเลยจ้าหมากัดเข้าในกล้องเลยจ้าหมาหมากัดตอนไลฟ์สดเลยครับ
ไม่มีรถ เอาเช็ดตู้มา
นี่นี่
ไม่ใช่มันล็อกเฉยๆมันไม่ได้นี่
โอเคครับถอยหลังครับเดี๋ยวเราออกถนนใหญ่กันเนาะดูบรรยากาศวิวทิวทัศน์ข้างทางไปก่อน
มีผ้าเปล่า
ไม่เป็นไรอันนี้
เอาพี่ไปนี่เช็ดได้ มีกระดาษเปียกด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนะรถก็ถอยเหมือนกันนะใจเย็นนะลูก
เข้ามาทักทายกันได้นะครับผม
เก็บ
ไม่นั่งดำมาเลยฮะ อ่ะ เอาเอาเอาผ้าเช็ด
ใครเข้ามาช่วยกดไลค์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลัง
เฮ้ย
ไม่ใช่
ใจในการ
เออนั่นนี่ใส่
ไลฟ์สดนะครับ
<laughs>
ครับเดี๋ยว
เย้
อันนี้อ่ะ
อ่าตอนนี้เรากลับกล้องไปดูข้าง ทางกันเนาะนี่
ใส่อันนี้ว่า
นี่ครับข้างทางตอนนี้บรรยากาศข้างทาง
เอาวางเองก็ได้
ตอนนี้เราออกจากไอ้
อ่าพี่ชายนี่
สี่แยกไฟแดงวังจันทร์
นี่ผ้าเปียกเช็ดกันเหนียวนะ
นี่ครับ วิวทิวทัศน์ข้างทาง เอาแม่ออคุยหน่อยแล้วส่งเสียง แม่ออ
จ้า
เนี่ยดูวิวสวยๆข้างทางไปก่อนครับผม
ใช่ ดูวิวไปก่อนนะคะยังไม่ถึง
เดี๋ยวไลฟ์
ขอบคุณที่เข้ามารับชมเลยนะครับผมตอนนี้ก็สิบเก้าท่านครับขอบคุณมากๆครับ
เดี๋ยวไปไลฟ์สดอีกทีที่วัดละกัน
ครับผม
ไม่เป็นไรครับวันนี้ขอยาวๆขอชั่วโมงครับ
ได้ จัดไป
ดูวิวข้างทางไปเรื่อยเนาะ
เออวิวสวยนะ
ดูหน้ารถ
อ่ะเล่าประวัติที่มาเมืองจันทร์อ่ะมีอะไรเที่ยวบ้างอ่ะเล่าออกมาหน่อยแล้วอ่ะ
สองฝั่งเลย ไม่รู้เลยไม่เคยมานี่เป็นครั้งแรกในชีวิตครับที่เคยมาเที่ยว เมืองจันทร์ ถนนหนทางเป็นหลุมเป็นบ่อตรงไหนเราก็ไม่ค่อยรู้จักเนาะ
เออเออขนาดผมเป็นหลุมเป็นบ่อนะอีคิวไม่รู้
มาแต่ถนนก็เรียบมากนะสองข้างทางนี่เขียวจะอุ่มสวยงามมากเลย
มันไลฟ์สดมัน ขับรถ
ปั๊มมอเตอร์รถวิ่งเนาะ
นี่
เออ
แต่ก็น่าจะชัดอยู่นะน่าพอดูได้อยู่
เออ อะไร
ยังไม่หมดเขายังกินไม่หมด
ทำไมใจยุ่ง
เออเขากินหมดแล้ว
นี่ครับดูวิวสองข้างทางไปเนาะ
มาแม่
ตาคงไม่ลายเนาะรถก็ไม่วิ่งเร็วนี่ได้อะไรกินกัน
อะไร เรียกรับ ได้ของเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนี่
ดูทางด้านหน้านะครับ
จี๊ดจ๊าดนะ
ทักทายกันได้นะครับผม นี่คือเส้นถนนถนนตรงนี้เขาเรียกไอ้ อะไรนะจาก บ้านบึงมาเมือง ไอ้จังหวัดแกง จังหวัดแกลง
ตายหมด
นี่ก็คือข้างทาง
เราจะไปไหน
เราจะไป ไปที่ไหนนะ
อ้าว อ้าว
วัดเขาสุกิม
เอา
ไปไหว้ไปไหว้หลวงพ่อ
จำได้แล้ว
นะ
ว่าอะไร
หลวงพ่อสมชาย
นี่ใช่แล้ว
ที่ท่านเป็นคนสร้างวัดสุกิมขึ้นมาเนาะ หลวงพ่อสมชายแกก็เป็นศิษย์ทางหลวงปู่มั่นน่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิดเนาะ ถ้าผิดยังไงก็ขอโทษทีนะครับอาจจะจำไม่ได้ครับผมดูวิวสองข้างทางไปก่อน ขอบคุณสามสิบท่านครับ
บ๊ายบาย
ละ
บ๊ายบาย
นี่ป้าก็จะ bye bye แล้วเนี่ย bye bye แล้วนี่ดูไฟแยกนี่ไฟแยก bye bye เนี่ยไฟแยก bye bye นี่ bye bye บอสตัวเล็ก ไม่เออเออ นี่ครับ
ได้
นี่ก็ครอบครัวเรานะเขาเป็นครอบครัวของแม่ออพ่อเปียกเอง
ครอบครัวสุขสันต์จ้า
นี่ครับดูวิวข้างทางเนาะเพราะว่าเดี๋ยว ส่องไปตรงนู้นไปโดดไปเจอไอ้ทะเบียนรถเขาไม่ดีก็ส่องข้างทางไปดีกว่า นี่ครับดูวิวข้างทางนะภูเขาสวย นะ ป่าป่าสวนยงสวนยาง
แต่ข้างใน ที่เราเจอที่จะ
นี่ครับผมชมวิวไปเรื่อยนะครับผม
ตอนหลัง
ใครเข้ามาก็ทักทายกันได้นะครับ
ไม่มีแล้ว ใส่มือก่อน
ไม่โมเตใส่น้ำ
นี่ดูเราวิ่งอยู่เลนซ้ายเนาะรถก็วิ่งแซงเราปุ๊บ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 เราขับช้าเราไปเรื่อยๆเราแก่แล้ว นี่ครับอยู่ข้างทางเดี๋ยวเราให้ดูในรถอีกทีนะ
ไม่มี
อ่า
อ่าแม่ออว่าไงแม่ออ
กำลังกำลังเติมน้ำอยู่จ้า
ของรถว่ามันเจออะไร
ในรถอาจจะมืดๆหน่อยนะ
กินขนม
แม่จะเป็นรถเราเป็นรถอะไรนะ
นี่นะกินกันใหญ่เลยกินขนมกันใหญ่เลยนี่เป็นไง แม่ออชวนคุยหน่อย
จ้า
สามเจ็ดหกเนาะ
จะพาไปไหว้พระนะคะ
หวัดดียังหวัดดีเพื่อนๆยัง
เขาเขา สวัสดีค่ะ พาไปไหว้พระนะคะ ติดตามเราไปไหว้พระด้วยกันนะคะ
ไม่ดูในไลน์
เราอยู่บนรถภาพอาจจะ
เขาถามทะเบียนรถ
เคลื่อนไหวนิดนึง
อร่อย
ไม่ได้บัญชีอ่ะ
เป๊ปซี่เป๊ปซี่ แม่ออนี่ไม่เคยกินน้ำเปล่าเลยนะกินเป๊ปซี่เป็นหลักเลย
เนี่ยทะเบียนรถกระบะเขาบอกใช่ปะ
โฆษณาเข้าแน่นอนเลยเป๊ปซี่
ไม่ เล็กน้อยปานกลาง
เป๊ปซี่หรือเอส
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เออเอสนี่ว่าเออเป๊ปซี่เอสนี่
แม่ดิ
นี่นี่ น้ำเปล่าน้ำเปล่าไม่เอสเราเอา
กินมาแต่ น้ำเปล่าไม่
ไปแย่งคุยหน่อยดิไปแย่ง
เช้า
จ้า สวัสดีค่ะ นี่ไปเที่ยวกันที่ไหนจ้าถึงหรือยังคะ
ยังจะอีกมาสองชั่วโมง
โอ้โหสองชั่วโมงก็หลับไปตื่นแล้วเนี่ย
อ่าอีกประมาณแปดสิบแปดเก้าสิบโลได้อีกมาอีกร้อยโลได้เราจะไปถึงเนาะ
เมื่อวาน ก็ไป แปด ไม่แปดพัน อยากสอบถามว่าตอนนี้ยอดประมาณ
นี่ครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมที่มารับชมกันเนาะ
เพราะว่ายอดที่แจ้งมากับยอดที่มียอดเข้ามามัน
นี่ครับตอนนี้เราก็ไลฟ์สดกันอยู่บนรถ
ว่ามันจะได้
ได้
ประมาณยี่สิบกว่า ก็เลยสอบถามไปก็เลยสอบถามว่ามันมียอดเรียบร้อย
ตอนนี้เราก็ อีกอีกกี่โมงนะสองชั่วโมง
ประมาณเที่ยงน่าจะถึงวัดก็เที่ยงแหละ
อ๋อ
วัดเขาสุกิม
วัดเขาสุกิม
สิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าสามสี่ครับ
สวยมากนะ
เราจะได้ขึ้นรถรางกัน
ใช่มีรถรางด้วย
มาหนึ่งเก้า
แต่
ดี
เก้า
ก็มี
เลยอ่ะ
ทับยี่สิบแปด
ทางเดินแล้วมีรถรางใครจะเดิน
ใช่
ประมาณนี้มาช่วยแจ้ง
ก็ได้จะนั่งรถรางก็ได้
ใช่
แต่วัยรุ่นอย่างเราไม่น่าจะเดิน
ว่า ยอด ในปกติคุณมาแล้ว
ขึ้นรถรางฟรีเนาะ
ใช่ขึ้นฟรี
เออไม่ได้เสียตังค์ขึ้นรถรางที่เขา
ใช่
ไอ้วัดเขาสุกิมเนี่ยรู้สึกว่าจะขึ้นรถรางฟรีไม่เสียไม่มีรายค่าใช้จ่ายอะไรขึ้นไปข้างบนก็มีโรงทานมีอาหารให้ทานอีก
ใช่
มีส้มตำมีก๋วยเตี๋ยวมีอะไร
ตอนนี้ผมได้รับ ทะเบียนรถนะครับแต่จะสอบถามนิดนึงครับว่ามันมีส่วนที่เหมือนว่าค่าดำเนินการมันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะที่ใส่ไว้
เบา ยกออกไปนั้น
เออตอนนี้ลูกชายกำลังคุยเรื่องนั้นกันอยู่เนาะ
มี ใช่ เราไปขึ้นรถราง ใช่ไหมรถไฟหรือว่ารถราง รถรางสิ
ก็มันมีขับรถอยู่อะครับ
ตอนนี้ดูด้านหน้าไปก่อนนะครับผมดูถนนข้างหน้าไปก่อน
เออ
นี่ ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมแต่ไม่มีคอมเมนต์ไม่มีอะไรมาเลยเข้ามาทักทายกันด้วยนะครับ มากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม นานๆแม่ออพ่อเปียกได้ไลฟ์สดทีเหมือนกัน ดูบรรยากาศสองข้างทางดูวิวไปเรื่อยนะครับผม
สามารถจะดูได้ไหม
วิวสวยอ่ะ อืม
หรือว่า
ว่าได้กินอะไรแป้งเหรอ
วิวสวยจ้า
อ่ามันผ่าน เป็นไป
ครับผม นี่ ครับวันนี้ก็อยู่บนรถไม่ได้อยู่ข้างทาง ดูให้ตอนนี้ก็เราอยู่บนรถก็ไม่มีอะไรจะให้ดูเนาะก็ได้แค่ดูวิวอย่างเดียวแหละ
พา ดูพา
สอง ข้างทาง
กินลมชมวิว
สอง
เดี๋ยว
ค่ะมาแน่
ครับผมบางทีเน็ตหลุดบ้างมาบ้างว่ามันอยู่ในภูเขาเนาะก็ ตัดไลฟ์สดนี้ก็จบไว้เพียงนี้นะครับผมเจอกัน ไลฟ์หน้าหรือคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ